จ้า ผานกเค้าบ้านเฮา สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนแลงเนาะจ้า ประมาณ 5 โมง 6 โมงแลงเนาะจ้า ฝนก็ตกทั้งมื้อเลยนะพี่น้อง แบบปล่อยๆ เนาะจ้า ตั๊กแตนบางคนที่เอาจากผานกเค้าบ้านเฮาไปก็สิยังบ่ทันได้ฟักโตเนาะจ้า แล้วก็บ่ทันได้ไข่ก็มี เนื่องจากว่าอากาศ เป็นนำอากาศนำเด้อพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นแบบการเจริญเติบโตของเพิ่นแบบว่าช้าไปแหน่จักหน่อยเนาะจ้า ถ้าอากาศร้อนเพิ่นก็สิพัฒนาการของเพิ่นก็สิไวเนาะจ้า ถ้าอากาศชื้นๆ เพิ่นก็สิบ่ค่อยอยากฟักโตอยากอิหยัง ก็คือต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ก็บ่ต้องตกใจเนาะจ้า เพราะว่าถ้าเอาจากผานกเค้าบ้านเฮาไปก็คือรับผิดชอบเด้อจ้า ถ้าบ่ฟักอิหยังจั่งใดเฮาก็สามารถสิเปลี่ยนให้ลูกค้าได้เด้อจ้า ก็รับประกันเนาะจ้า อันคอกนี่เด้อพี่น้อง คอกใหญ่ที่ว่าเห็นหลายๆ ที่เคยถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า ก็คือว่ามื้อนี้ว่าสิโละ แต่ว่าก็บ่ทันเนาะจ้าพี่น้อง มันค่ำก่อนเนาะ ก็เลยว่าถ้าผู้ใดอยากกินโตสดก็คือมาแวะเอานำผานกเค้าบ้านเฮาได้เด้อจ้าพี่น้อง ก็สิได้อยู่เคิ่งโลอยู่ดอกพี่น้อง พอแบ่งๆ กันไปได้อยู่จ้า ถ้าจั่งใดก็มาเว้ามาคุยเด้อจ้า สิได้จับให้เนาะ มื้อนี้จับบ่ทันจ้า ค่ำแล้วเนาะ เพิ่นก็สิเริ่มวางไข่แล้วก็สิเริ่มแบบว่าแก่แล้วจ้าพี่น้อง เบิดอายุแล้วเนาะ ก็เลยว่าต้องโละ แล้วก็มันสิมีอันคอกใหม่ที่กำลังออกเป็นตัวอ่อนเนาะจ้า ก็คือต้องฟ้าวเอาออกเนาะจ้า เพราะว่าเหลือน้อยแล้ว เฮาก็เริ่มโละ สิโละ อยากโละแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็ซ่อมแซมที่ว่าตาข่ายเฮามันมีรูมีหยังก็เอาซิปใส่อีกด้านหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าซิปด้านเดียวพี่น้องมีความลำบากในการเก็บขี้เก็บอัน แล้วก็เอาอันแนวฮองไข่ใส่ให้เพิ่นค่อนข้างสิลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่าอยากเฮ็ดซิปใหม่อีกจักด้านหนึ่งเนาะ เพื่อความสะดวก ก็แนะนำเด้อจ้า สำหรับคนที่สิเฮ็ดคอกตั๊กแตนก็ขอให้เป็นซิปสองด้านนะจ้า ถ้าคอกกว้างเนาะ มันก็สิได้สะดวกสบาย แล้วก็บ่ได้ลำบากเวลาเก็บขี้เพิ่นจ้ะพี่น้อง อันขี้ก็บ่ได้เก็บเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮากะว่าเฮาสิโละโตมันเนาะ แต่ว่าบ่ทัน ก็เลยเป็นว่าต้องรอมื้ออื่นเนาะจ้า ไข่ก็สิเอาขยายเองเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้ก็ทักผานกเค้าบ้านเฮามาได้เด้อจ้า ก็ได้คือกันเนาะ เดี๋ยวอีส่งพัสดุให้เนาะจ้า ยังพอมีเหลือแบ่งปันพี่น้องเด้อจ้า เพราะว่าจั่งใดถ้าไข่เฮาเหลือจั่งใดเฮาก็บ่ได้ว่าซีเรียสที่สิต้องขายเอาราคาไข่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดเป็นแบบโตแล้วก็ค่อยหาขายเอาเนาะจ้า ใส่ถุง ถุงละ 100 จั่งซี้เนาะจ้า 2 ขีด 2 ขีด ขายเนาะจ้า ถ้าผู้ใดอยากได้โตสดก็ทักผานกเค้าบ้านเฮามาได้เด้อจ้า มาเอาอยู่ฟาร์มก็ได้เนาะจ้า พิกัดก็สิอยู่ร้านไก่ย่างวิเชียร บ้านวังไผ่เด้อจ้า ใกล้ๆ กับปั๊มพีทีเนาะจ้า ฝั่งตรงข้ามเนาะจ้า บ้านวังไผ่ ตำบลผานกเค้า อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถมาแวะเอาได้ จับโตสดไปเลยเด้อจ้า ถ้าเป็นมื้ออื่นผานกเค้าบ้านเฮาก็สิใส่ถุงไว้ให้เนาะจ้า ถุงละ 2 ขีด 2 ขีดเนาะจ้า ถ้าผู้ใดอยากได้เท่าใดก็ทักมาได้เด้อจ้า น่าสิพอแบ่งกันได้อยู่จ้า พอได้ทอดเนาะ ตอนแรกว่าสิจับก็เลยต้องเอาหญ้ามาให้เพิ่นอีกรอบนึงพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจั่งสิบ่ได้เอาหญ้าให้เพิ่นแล้วก็สิจับ จ้า คลิปนี้ผานกเค้าบ้านเฮาก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะจ้า ถ้าถูกใจจั่งใดก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า